สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปเรื่องนักวอลเลย์บอลหญิงนะคะ ถูกแบนเพราะเนื่องจากบูลลี่เพื่อนนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าเรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ 2 คนนี้กันก่อนดีกว่านะคะ 2 คนนี้นะคะคืออีดายองแล้วก็อีแจยองนะคะ อายุ 24 ปี ใช่ค่ะทั้ง 2 คนนี้นะคะเป็นแฟน ซึ่งเธอ 2 คนนี้นะคะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติเกาหลีอยู่ในสโมสรฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์นะคะ ซึ่งเธอก็เคยไปแข่งระดับโลกหลายรายการแล้ว นอกจากทั้งคู่นะคะจะเก่งแล้วนะคะ เป็นทีมชาติของประเทศแล้วนะคะ ทั้งคู่ก็ยังหน้าตาดีอีกด้วยทำให้ดายองนะคะ คนที่ผมยาวนะคะ ที่เป็นแฝดผู้พี่นะคะ มีแฟนคลับหนุ่มๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ดราม่าเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานี้เองนะคะ หลังจากที่ดายองนะคะได้โพสต์ IG Story ลงไปนะคะ แนวเชิงเหน็บแนมรุ่นพี่คนหนึ่งในทีม ซึ่งเมื่อคนเห็นนะคะ หลายๆคนก็เอ๊ะหมายถึงใคร ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้หลายๆคนเดือดร้อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่าก็มีคนส่งข้อความไปถามคนในทีมเป็นจำนวนมากเลยนะคะว่าดายองอ่ะหมายถึงใคร จากนั้นไม่นานนะคะ ดายองก็ได้โพสต์อะไรเศร้าๆลงไปในโลกโซเชียลนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่ดายองทะเลาะกับรุ่นพี่นะคะ แล้วก็บวกกับที่มีคนนะคะ ส่งข้อความไปต่อว่าดายองเป็นจำนวนมากนะคะ เนื่องจากดายองนะคะทำทีมแพ้อย่างต่อเนื่อง และหลังจากนั้นนะคะดายองนะคะก็ได้โพสต์ข้อความว่าคนที่บูลลี่อาจจะสนุกแต่คนที่ถูกบูลลี่อยากตาย ต่อมานะคะทางสื่อนะคะก็ได้เปิดเผยรายชื่อคนที่มีปัญหากับดายองนะคะ นั่นก็คือคิมยอนคยอง เป็นกัปตันทีมขวัญใจชาวเกาหลีนั่นเองค่ะสื่อนะคะได้ไปสัมภาษณ์โค้ชแล้วก็คิมนะคะ ทั้งคู่ก็ยอมรับว่ามีปัญหากันจริง แต่ว่าเป็นเรื่องที่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ววันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็ได้มีข่าวออกมาว่ามีนักวอลเลย์บอลหญิงท่านหนึ่งนะคะ พยายามที่จะฆ่าตัวตาย ซึ่งก็มีคนไปพบนะคะในห้องน้ำของหอพักนักกีฬา หลังจากนั้นนะคะก็มีคนเขียนคำใบ้นะคะว่าคือใคร จนทำให้คนรู้นะคะว่า นักวอลเลย์บอลที่พยายามฆ่าตัวตายก็คือดายองนั่นเองค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการมาแก้ข่าวว่าความจริงแล้วอะรูปที่หลุดออกไปอะเป็นแค่รูปนักกีฬานะคะที่ปวดท้องเท่านั้น คราวนี้นะคะดราม่านะคะก็กลับไปตกที่คิมนะคะ คนก็ต่างไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าคิมไปพูดอะไรกับดายองหรือเปล่าทำไมทำให้ดายองเกิดคิดฆ่าตัวตายอย่างนี้ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ จากการที่มีคนไปคอมเมนต์เยอะๆเนี่ย ก็ทำให้คิมนะคะปิดคอมเมนต์ไปในทันที แต่ไม่นานนะคะทัวร์นะคะก็กลับไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะคะนั่นก็คือฝั่งดายองเองเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะขอนามสมมติว่าโซละกันโซนะคะก็ได้ออกมาพูดว่าโซเองเนี่ยเคยเรียนมัธยมที่เดียวกับแฝดทั้งคู่และก็อยู่ทีมวอลเลย์บอลเดียวกันด้วยค่ะโซเองนะคะก็บอกว่าตอนที่เรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะเธอได้ถูกทั้งสองแฝดนะคะบูลลี่โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองก่อนที่จะย้ายโรงเรียนออกไปนะคะก็ไม่ได้ กล่าวขอโทษเธอแต่อย่างใดจากนั้นนะคะโซก็ list สิ่งที่โซเคยถูกบูลลี่มานะคะซึ่งรวมกันทั้งหมดนะคะมี21ข้อ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างคร่าวๆมาให้ฟังกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านเลยค่ะเช่นนะคะพอไฟในหอปิดแล้วแฝดจะบังคับให้เพื่อนที่นอนห้องเดียวกันทำโน่นทำนี่ถ้าไม่ทำจะเอามีดมาข่มขู่2นะคะขู่เอาเงินเพื่อนไปซื้อขนมโดยต่อยเพื่อนที่หัวแล้วก็หยิกที่ท้องนะคะบางครั้งอ้างว่ารุ่นพี่ให้มาเอา3นะคะรู้ว่าเพื่อนกลัวตัวเองก็เลยแกล้งเรียกชื่อเพื่อนซ้ำๆแล้วก็หัวเราะ4นะคะเวลาที่ไม่พอใจเพื่อนคนไหนก็จะลามปามไปถึงพ่อแม่ของเขาแล้วก็เรียกพ่อแม่เพื่อนด้วยคำหยาบคาย5นะคะเวลาที่ทีมแพ้จะสั่งให้เพื่อนในทีมมาที่ห้องบังคับให้ทำท่าสควอตค้างไว้อันนี้โหดสุดก็คือถ้าเรียกเพื่อนคนไหนแล้วไม่ขานหรือไม่เดินมาหาแฝดจะหยิกท้องจนกว่าจะร้องไห้ถ้าเพื่อนซื้อเสื้อใหม่มาแฝดจะเอาไปใส่ก่อนเพื่อนๆก็เลยต้องเอาไปฝากไว้กับรุ่นพี่นะคะถ้าแฝดรู้นะคะจะสั่งให้เพื่อนไปเอากลับมา เอาอาหารของตัวเองที่ไม่กินแล้วเทลงไปในถ้วยซุปของเพื่อนถ้าเพื่อนทำท่าไม่พอใจนะคะก็จะเอาผ้าเช็ดปากตีหน้า เวลาอยู่บนรถถ้าใครไปโดนตัวโดยไม่ตั้งใจนะคะทั้งสองแฝดก็จะใช้กำปั้นทุบหรือว่าต่อยกลับค่ะก็อันสุดท้ายนะคะก็คือบังคับให้เพื่อนมานวดให้ตัวเองทุกวันอันนี้นะคะก็คือตัวอย่างที่ยกมานะคะทั้ง21อันนะคะอันนี้ยกมาเพียงแค่ยังไม่ถึง10เลยมั้งรู้สึกว่ามันโหดร้ายมากเลยอะ ซึ่งโซนะคะก็ได้บอกว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านไปเป็น10ปีแล้วนะคะแต่คนที่โดนกระทำนะคะก็ยังรู้สึกเจ็บปวดซึ่งโซนะคะก็ได้เล่าว่าเธอนะคะก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันยิ่งเห็นตอนที่ดายองโพสนะคะว่าคนที่บูลลี่อาจจะสนุกแล้วก็คนที่ถูกบูลลี่อาจจะเจ็บปวดนะคะซึ่งเธอก็พูดว่า ดายองลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าความจริงแล้วอ่ะดายองก็เคยบูลลี่คนอื่นเช่นเดียวกันหลังจากนั้นนะคะตอนที่โซออกมาพูดนะคะคนก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเอ๊ะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นทั้งสองแฝดนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษเพื่อนๆก็ยังบอกอีกว่านะคะเดี๋ยวจะเดินทางไปขอโทษเพื่อนๆด้วยตัวของเธอเองอีกด้วยค่ะ หลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นแล้วนะคะ คนก็เริ่มไปขุดคลิปเก่าๆนะคะ ของทั้งสองแฝดนะคะ โดยเฉพาะดายองนะคะ ออกมาโพสต์ให้เห็นพฤติกรรมของดายองนะคะ ซึ่งคนก็มองว่านะคะ ดายองนะคะ เป็นคนที่พูดไม่คิดแล้วก็ไม่มีมารยาทค่ะ แถมยังมีคนนะคะได้ไปเจอโพสต์หนึ่งนะคะ ในแอปกาเก่านะคะ ที่ดายองโพสต์ว่าคนต่อไปเป็นเธอ ซึ่งคนนะคะก็ตีความว่าเฮ้ยดายองไม่ได้สำนึกผิดจริงๆนี่นาต่อมานะคะ ก็ได้มีคนออกมาแฉทั้งสองแฝดอีกนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะให้นามสมมติว่าซอละกัน ซอนะคะได้ออกมาแฉว่าเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ป.6 นะคะ ทั้งสองแฝดมีพฤติกรรมแบบนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ซึ่งชอบโดดเรียนแล้วก็ทำให้คนอื่นในห้องนะคะ เดือดร้อน แถมตอนที่อยู่หอนะคะ ยังใช้ให้เพื่อนคนอื่นซักผ้าให้อีกด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ซอต้องย้ายโรงเรียนหนีเลยทีเดียว และทางซอนะคะก็ยังเรียกร้องให้ทางสโมสรนะคะ ออกมาลงโทษคู่แฝดค่ะ หลังจากนั้นนะคะดราม่าก็ยังไม่จบคนก็ยังไปขุดคุยนะคะ ซึ่งคนก็ไปขุดคุยถึงเรื่องของแม่ทั้งสองแฝดนะคะ ซึ่งแม่ทั้งสองแฝดนี้เองก็เคยเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติเช่นกันนะคะ และคนก็เล่าว่าแม่ของทั้งสองแฝดนี้เองนะคะ ก็ยังพยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงแล้วก็คอยจัดระเบียบให้กับทีมอยู่เสมอๆนะคะ ซึ่งถือว่ามีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นเลยทีเดียว หลังจากที่เกิดดราม่านี้ขึ้นนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็ออกมาเรียกร้องให้ทางสโมสรนะคะ แบนทางสองแฝดซึ่งมีคนนะคะไปร่วมลงทะเบียนการแบนทั้งสองแฝดนี้นะคะ มากกว่าแสนคนเลยทีเดียว และหลังจากนั้นนะคะ ทางรายการที่ทั้งสองแฝดเคยไปออกรายการนะคะ ต่างก็พากันลบคลิปที่ทั้งสองคนนะคะ เคยไปออกรายการออกทั้งหมดเลยค่ะ feedback ของทางสโมสรนะคะ ตอนแรกทางสโมสรนะคะ แค่ออกมาขอโทษแล้วก็บอกว่าจะลงโทษทั้งคู่นะคะ แต่เรื่องนี้นะคะเป็นกระแสที่ดราม่าหนักมาก ทางสโมสรนะคะ ก็เลยต้องออกมาชี้แจงแล้วก็แถลงเป็นอีกหนึ่งฉบับนะคะ นั่นก็คือจะแบนทั้งสองคนนะคะ ออกจากสโมสร และก็ให้ทั้งสองคนนะคะ เยียวยาเหยื่อที่ถูกบูลลี่อีกด้วย ล่าสุดนะคะ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งเกาหลีนะคะ ก็ได้ประกาศแบนทั้งคู่นะคะ ออกจากทีมชาติเกาหลี โดยไม่มีกำหนดอีกเช่นกันค่ะเรื่องนี้นะคะส่งผลกระทบต่อสโมสรและก็ทีมชาติแน่นอน เพราะเนื่องจากสองคนนี้นะคะ เป็นตัวหลักให้กับสโมสรและก็ทีมชาตินะคะ ซึ่งจากการที่ทั้งคู่นะคะเป็นข่าวในครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับการบูลลี่นะคะทำให้สังคมเกาหลีนะคะ เล็งเห็นถึงปัญหาของการบูลลี่ในครั้งนี้นะคะ เพราะเนื่องจากการที่ถูกบูลลี่เนี่ยก็ทำให้คนนะคะตัดสินใจฆ่าตัวตายได้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้คนนะคะเห็นค่าถึงเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ ใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ